สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งบูชเกียร์สแตนเลสนะครับของร้านสายฟ้าคาร์เซอร์วิสนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็มีบูชเกียร์สแตนเลสนะครับล็อก2ชั้นนะครับ แล้วก็ไขควงแบนนะครับ แล้วก็ ประแจนะครับ L 3มิลนะครับ แล้วก็ ประแจเบอร์ 12 นะครับเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือเปิดนี่นะครับ เปิดฝาที่วางแขนขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามือสอด ดึงที่ปิดฝาเบรกมือออกนะครับ แล้วก็หมุนหัวเกียร์ 4 wheel หมุนหัวเกียร์ออโต้นะครับ หมุนออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ สำหรับเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับ ถ้าสำหรับเกียร์ออโต้ก็หมุนหัวเกียร์ออโต้อย่างเดียวนะครับ หมุนแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ เอามือล้วงเข้าไปครับ ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ นี่นะครับแล้วเข้ามาดูบูชเกียร์นะครับ ต่อไปนะครับ เอามือสอดนะครับ ตรงเขี้ยวล็อกของครอบเกียร์ออโต้ขึ้นมานะครับ ออกมาแล้วก็ฝาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทีนี้ แล้วก็เลื่อน เหยียบเบรกไว้นะครับ เลื่อนเกียร์ลงมา ที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็ดูบูชเกียร์นะครับ ก็ดูบูชสายเกียร์นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ มีปากกานะครับ แล้วก็ mark ระยะตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ระยะของน็อตที่เราจะถอดนะครับ mark ระยะไว้นะครับ เอาปากกา mark ไว้ตรงนี้นะครับ เวลาใส่ก็ใส่ที่จุดเดิมนะครับ อันนี้บูชเกียร์ก็เริ่มสึกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือหลุดมาแล้วนะครับ พอเราเข้าเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะหลุดแล้วครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ยางตรงนี้นะครับ จะสึกไปหมดแล้วนะครับคันนี้นะครับ ก็คือพร้อมหลุดแล้วนะครับ มาดูภาพนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะสวมไว้เฉยนะครับ ขั้นตอนนะครับ เบอร์หลังจากที่เรา mark แล้วนะครับเบอร์ 12นะครับ ถอดออกนะครับ ถอดก็ทวนเข็มนะครับ เอาน็อต ชุดเดิมออกมานะครับ อันนี้คือ ชุดเดิมนะครับ อันนี้ลูกค้าซ่อมมาแต่ไม่อยู่นะครับ อันนี้เป็นของตัวใหม่นะครับ ก็ตัวเก่าเก็บนะครับ อันนี้ก็คือ เราก็แยกก่อนนะครับ แยกออกไป2ชิ้นนะครับ เอาชุดนี้ก่อนนะครับ แล้วดันเกียร์ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เอามือสอดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ช่องนะครับ สวมเข้าไปก่อนนะครับเข้าล็อกไปนะครับ ถ้าของเดิมมีเศษยางเราก็เขี่ยเศษยางออกไปก่อนนะครับ แต่คันนี้ไม่มีเศษยางนะก็คือสามารถใส่ได้พอดีนะครับ แล้วก็เราใส่ตัวนี้ต่อนะครับ ตัวที่2นะครับ ไขเข้าไปนะครับ ไขปิดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็โยกเกียร์นะครับ กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ ตามระยะที่เรา mark ไว้ตอนแรกนะครับ ตามระยะที่เรา mark ไว้ตอนแรกนะครับต้องตรงนะครับ แล้วก็ใช้น็อตนี่นะครับ ปิดเข้าไปนะครับ ไขเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เกียร์อยู่ตำแหน่ง low นะครับ ดึงเข้ามาสุดนะครับ แล้วก็ใช้เบอร์ 12 ไข กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จนแน่นตึงมือนะครับ นี่ก็ล็อกชั้นที่1นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ใช้ประแจ L 3 มิลนะครับ ไขด้านนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนตรงนี้หน่อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไขเข้าไปนะครับ ไขให้แน่นเลยนะครับ เพื่อกัน สายหลุดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไขเข้าไปนะครับ ไขจนแน่นเลยนะครับ นี่ก็แน่นเลยนะครับ แน่นเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนเกียร์มานะครับอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ การ ประกอบก็คือประกอบย้อนกลับนะครับ สวมแผ่นเข้าไปนะครับ สวมฝาเข้าไปแล้วกดให้เข้าล็อกนะครับสี่มุมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาคอนโซลเกียร์นะครับ ย้อนกลับมานะครับ สวมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดลงไปนะครับ ฝาปิดเบรกมือนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ที่วางแขนปิดนะครับ เกียร์เลื่อนมาตำแหน่ง P เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ หัวเกียร์ออโต้กับ 4 wheel ไว้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ